สวัสดียามเช้าอากาศที่แจ่มใสสดชื่นนะครับ หลังจากที่เมื่อวานได้มีฝนมา เช้าวันนี้วันอาทิตย์วันอาทิตย์ที่ สิบหก พฤษภาคมนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ ถ้าเป็นในช่วงปกติ วันพรุ่งนี้ก็คือวันที่เด็กๆจะเปิดเทอม แล้วก็ได้ไปเรียนกันแล้ว แต่ปีนี้ครับเหตุการณ์มันไม่ปกตินะครับ คุณครูก็ยังไม่ได้เปิดเทอมนะครับ เพราะว่าโรคก็ยังคงระบาดอยู่นะครับ แต่ไม่ว่าจะเป็นอย่างไรครับ พาทุกคนได้มาดูสัมผัสกับบรรยากาศสวนเขียวๆ ถึงแม้มันจะไม่เขียวมากนะครับ แต่อย่างน้อยแล้วนั้น ผมก็มองว่านี่คือความสุขที่หลายๆคนกำลังใฝ่หากันอยู่ ใช่หรือไม่นะครับ ผมก็ได้มองเห็นสิ่งเหล่านี้นานแล้วล่ะนะครับ แต่มันก็ยังคงไม่เป็นรูปธรรมเท่าไหร่ ผ่านไปเข้าสู่ปีที่สี่ครับกับสวนที่ผมได้ทุ่มเทแรงกายแรงใจลงไป วันนี้มันก็เริ่มที่จะแบบเห็นผลขึ้นมาแล้ว ไม่ว่าจะเป็นกล้วย ไม่ว่าจะเป็นไผ่ครับที่ผมได้ลงไปเมื่อปีที่แล้ว ก็ได้สับกินไปหลายรอบแล้วแหละนะครับ อันนี้คือบริเวณที่สับ ตอนนี้อยู่ที่สวนเราเองครับ ไม่มีใครมาสับก่อน <laughs> ถ้ามาสับก่อนก็แสดงว่าแบบมันหยามกันมากเกินไปแล้วนะครับ นี่ครับ ก็เลยต้องมาปลูกที่สวน เพราะว่าก่อนหน้านี้ปลูกไว้ที่ทุ่งนา แต่ก็ไม่เป็นไรครับ อย่างน้อยแล้วนั้น เขาไม่มีแหละ เขาถึงมาสับไปกินนะครับ ก็จะมองแบบนั้นก็ให้ไปนะครับ ถ้าเกิดว่า <laughs> อยากอยากกินก็สับไป จริงๆมันไม่ได้ปลูกยากนะครับ เพียงแค่ไปฝังลงดินทิ้งไว้แค่นั้นแหละครับ เดี๋ยวมันก็จะโตขึ้นมาตามธรรมชาตินะครับ ก็ประมาณนี้พาทุกคนได้มาดูสวนเกษตรผสมผสานครับ ก็ได้ปลูกหลายๆอย่างลงไป ไผ่ก่อนหน้านี้ก็จะได้ปลูกน้อยหนาลงไปก่อนเห็นไหมครับ น้อยหนาที่ผมได้ปลูกลงไปตอนนี้ สามปีแล้ว สี่ปีเข้าสู่ปีที่สี่ ก็จะมีลูกเก็บกินตลอดครับ มันอาจจะลูกไม่สวย แต่ที่สำคัญที่สุดที่มันมากกว่าคำว่าการที่มันจะสวยก็คือการที่เราได้ปลูกเอง แล้วก็ได้เห็นผลผลิตของตัวเราเอง มันจะมีความภูมิใจมากกว่าการที่ลูกที่สวยแล้วเราไปซื้อตามท้องตลาด ผมมองอย่างนั้นนะครับ ไผ่มันก็จะออกมาเรื่อยๆนะครับ นี่ผมได้ให้น้ำตลอดประกอบกับการที่ช่วงนี้เป็นเริ่มต้นฤดูฝนแล้วนะครับ ประเทศไทยก็เข้าสู่ช่วงฤดูฝนแล้ว แล้วมันก็ค่อนข้างที่จะแบบฝนก็มาเรื่อยๆครับ ปล่อยๆ บางที่อาจจะหนัก บางที่อาจจะมีลมพายุ แต่สำหรับที่บ้านผมก็ไม่เท่าไหร่ ก็ไม่ได้ต้องการนะครับ ที่พูดถึงก็ก็ขอขอให้มันเป็นแบบประมาณนี้แหละ มาเรื่อยๆนะครับ นี่ น้อยหนาครับ เห็นไหมครับ ความสุขจริงๆมันก็อยู่แค่นี้แหละครับ เราได้เห็นผลผลิตที่เราได้ปลูกลงไปนะครับ เป็นประมาณนี้ ทางด้านนู้น เดี๋ยวเราเดินไปดูกัน กล้วย เห็นไหมครับ กล้วยก็จะออกนะครับ กล้วยก็แดนล้ำลงไปหาเขานิดนึงนะครับ ก็บอกให้เจ้าของสวนมันเขาตัดได้ แต่เจ้าของท่านก็ใจดีครับ เพราะว่าพี่ๆน้องๆกันท่านก็บอกว่าในเมื่อมันออกไปแล้วก็ขอให้มันแบบ เป็นลูกเลยแล้วกันนะครับ ก็เลยพยายามที่จะแบบตัดออกมานะครับ ก็คือบริเวณเขตแดนมันอยู่ตรงนั้นแหละ แต่ว่ามันก็เอียงไปฝั่งเขานะครับ แต่เราก็เข้าใจกันนะครับ ที่สำคัญที่สุด ที่เราจะอยู่ได้ในสังคมคือการที่เข้าใจซึ่งกันและกันนะครับ การที่มีจิตใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่นะครับ แค่นั้นเองครับ ไม่มีอะไรมีปัญหาอะไรเราก็คุยกันดีๆด้วยเหตุและผลนะครับ ไม่ได้หมายความว่าล้ำเข้ามาเขตชั้นนิดเดียวไม่ได้นะครับ ผมก็ไม่ได้ว่าอะไร เช่นเวลาที่แกฉีดยาฆ่ายงฆ่าหญ้า <laughs> ก็ ก็เข้าใจเขานะครับ เพราะว่านั่นคืออาชีพของเขาแล้วก็ไม่ได้ว่าอะไร ก็เลยแค่ปลูกกั้นขึ้นมาเพื่อที่อย่างน้อยเวลาเขาฉีดยาฆ่าหญ้ามันก็จะได้ไม่ระเหยเข้ามาเต็มๆ อย่างน้อยมันก็จะโดนพวกต้นไม้ใบหญ้าอะไรของเราสกัดไว้ในระดับหนึ่ง ก็โอเคครับ วันนี้พาทุกคนได้มาดูสวนนะครับ หลังจากที่ผ่านไป สามปีเข้าสู่ปีที่สี่ก็เป็นไปตามที่เห็นนะครับ พวกไผ่พวกอะไรก็ เห็นผลผลิตแล้วนะครับ อย่างน้อยแล้วนั้นเนี่ยผมมีกินตลอด โควิดไม่ว่าจะมายังไงแบบไหน ที่อื่นเขาอาจจะลำบาก แต่อย่างที่บอกครับว่าพื้นฐานของคำว่าเศรษฐกิจพอเพียงที่พ่อหลวงของเราได้สอนไว้ มันเป็นสิ่งที่ยั่งยืนที่สุดนะครับ เราไม่มีตังค์ เรา อาจจะอยู่ยาก แต่ถ้าเกิดว่าเราไม่มีของกินเราอยู่ไม่ได้ครับนี่ครับ แต่สำหรับผมแล้ว ก็นี่ครับ นี่คือแหล่งที่เรียกว่าเป็นอาหารที่อุดมสมบูรณ์ เห็นไหมครับ หน่อไม้ หน่อไม้ นี่ครับ เป็นประมาณนี้ เดี๋ยวอีกสักสองสามปีกล้วยมะพร้าว มะพร้าวเดี๋ยวก็จะโตครับ ไม่นาน นี่ครับ สองสามปี อันนี้ก็ปลูกได้ประมาณสักปีกว่าๆแล้วนะครับ ถ้ามันโตก็ต้องเลือกเอาระหว่างไผ่กับ ไผ่กับมะพร้าวว่าจะเอาแบบไหน แต่มันไม่ได้สำคัญหรอกนะครับว่า เราจะตัดยังไง สำคัญคือ เมื่อเราปลูกมาแล้วเนี่ยมันจะโตหรือยังนะครับ ขอให้เราได้ปลูกก่อนนะครับ ถัดจากนั้นเราค่อยเลือกกันอีกทีว่าเราจะตัดตัวไหนทิ้ง นี่ครับ ก็พามาสัมผัสบรรยากาศยามเช้าครับ เห็นไหมครับ น้อยหนา ไล่ไปเลยเต็มเลยนะครับ ผมชอบกินผมก็เลยนะครับ เอามาปลูกไว้ ตอนแรกก็ไปขอน้าๆมา คือหมายถึงว่าไปเก็บจากบ้านเขาสี่ห้ากิโลมานะครับ แต่ละวันแต่ละวันรู้สึกเกรงใจนี่ก็เลยผ่านไปสามปีครับ เรามีเป็นของตัวเราเองแล้ว โอเคเลยทีเดียวนะครับ พาทุกคนได้มาดูเช้านี้ที่สวนผมกับบรรยากาศที่สบายๆครับ สวัสดีกันทุกทุกคนครับ สวัสดีครับ เสียงนกเสียงธรรมชาติครับ